ครับสวัสดีครับนักเรียน I P ทู ที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับครูกฤษเนติประวัตินะครับในชั่วโมงดนตรีเมโลเดี้ยน นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาฝึก เน้นเสียงซอน ลาต่ำกัน จะให้รู้จักซอนต่ำกับลาต่ำซึ่ง โดใช่ไหมครับโดแล้วก็ที ย้อนลงมาทีลาซอน เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีหนึ่ง แล้ววันนี้เดี๋ยวครูจะใช้ โน้ตสดเลยนะครับโพสต์ขึ้นแล้วก็ร้องตามไปแล้วก็จะสามารถเขียนจุดได้ด้วยว่าสัญลักษณ์โน้ตถ้าเป็นเสียงต่ำเนี่ยมันจะมีจุดอยู่ข้างล่างตัวโน้ตนักเรียนจะได้ไม่สับสน นะครับจะได้รู้ว่าอ่านักเรียนต้องมานั่งกดที่เสียงต่ำแล้วก็ซอนลาเสียงกลาง อ่าซึ่งจะไม่มีจุด จะได้ไม่สับสน นะครับสำหรับบทเพลงที่เราจะมาให้ฝึกกันในวันนี้ รู้จักกันดีอยู่แล้ว ชื่อเพลงช้าง หลายคนร้องได้สบายมากเนื้อเพลง ไม่ต้องเขียนจำได้ แล้วก็โน้ตก็ จะเป็นการวางนิ้วมือในระบบเดิมแต่คราวนี้มันจะไปเน้นเสียงซอนกับลา ซอนกับลา รู้จักการสลับนิ้วใช้เดี๋ยวครูจะวางนิ้วมือให้ดูแล้วค่อยๆฝึก ตามกันไป นะครับ ก็คงไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับ I P ทู เพราะหลายๆคนครูดูแลเก่งมาก ยอดเยี่ยม นะครับ ฝึกร้องโน้ตเดี๋ยวครูจะขึ้นโน้ตเลยวางโน้ตให้ นะครับลองสักสามเที่ยวแล้วเดี๋ยวครูจะบอก การวางนิ้วมือ นะครับว่าจะวางและจะเล่นอย่างไร แล้วก็สำหรับเพลงนี้มันจะมีเสียงซอนซ้ำกันเยอะๆเราก็ ควรกดแช่แล้วก็ใช้ ลม บังคับ นะครับจะได้ ไม่ ไม่ขาดตอนเสียงไม่ขาดตอนเดี๋ยวไปดูโน้ตกัน แล้วก็เดี๋ยวครูจะอธิบาย ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูโน้ตแล้วก็เดี๋ยวร้องโน้ตตามเลย พร้อมยังเตรียมตัวหนึ่งสอง สามไปครับไปชมกันครับ อ้าวโอเคนะครับ เห็นโน้ตแล้วนะครับชัดเจนนะ เห็นไหมครับนักเรียนทุกคนอ่าเดี๋ยวครูจะอธิบาย อย่างเมื่อสักครู่นี้ครูบอกแล้วถ้าโน้ตซ้ำเห็นไหมครับ ซอนห้าโอ้ยยาวเลยใช้ลมเดียว อ่าเดี๋ยวต้องต้องลองโน้ตให้เข้าใจก่อนแล้วที่เห็นนักเรียนเห็นไหมครับที่ขีดไว้ใต้ข้างล่างตัวโน้ตนี้ให้นักเรียนตบมือนะครับหรือเคาะจังหวะ เวลาร้องโน้ตจะได้จับจังหวะได้ อ่าสังเกตไหมครับอย่างซอนลาถ้ามีจุดเห็นไหมครับ จุดข้างล่างนี้เล่นเสียงต่ำ ต่ำกว่าโดนั่นแหละคือ โน้ตจะมีจุดด้านล่างเห็นไหมครับ นักเรียนจะได้ไม่สับสน อ่าสังเกตนะครับ ถ้าเกิดซอลลานี่ก็ปกติ เสียงกลาง โอเคนะเข้าใจตรงกันแล้วนะ อ่าเดี๋ยวครูจะร้องโน้ตเห็นโน้ตนะครับแล้วก็นักเรียนก็ตบมือ อย่างอ่ายกตัวอย่าง ซอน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  เคาะจังหวะหรือตบมือได้เลยที่มีขีดเส้นใต้ ด้านล่างตัวโน้ตเห็นไหมครับ มองเห็นนะอ่าซูมเข้ามาอีกหน่อยเดี๋ยวกล้องมันสั่น <laughs> โอเคนะอ้าวเตรียมตัว ถ้าเกิดโน้ตมีจุดนี้เล่นเสียงต่ำเลย ซึ่งจะต่ำกับโดเราวางมือโดใช่ไหมโดแล้วก็อาทีลานั่นแหละช่วงนั้น กลางนิ้วเดี๋ยวระบบนิ้วมือยังเดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวครูจะวางนิ้วมือให้ดู นะครับ พร้อมยัง ลองโน้ตพร้อมกันเตรียมนะครับช้าๆ one two three four ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดซอนลาโด โดลาโดโด ซอนลาโด ซอนลาซอนมีเรโด อ่าตามทันนะครับ เห็นโน้ตนะเอา ร้องแล้วเคาะจังหวะตามจะได้จับจังหวะได้ตรงไหนเสียงต่ำตรงไหนเสียงกลางเข้าใจแล้วนะอ่าที่มีจุดเล่นเสียง เสียงเบสเลยเสียงต่ำเลยเกือบสุด เดี๋ยวครูบอกนิ้วมืออีกทีหนึ่งตอนนี้ร้องโน้ตให้เข้าใจก่อน เตรียมตัวอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโดหายใจ ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดซอนลาโด โดลาโดโดซอนลาโด ซอนลาซอนมีเร โด ตามทันนะ สบายมากอีกรอบอีกรอบอีกรอบ อ่า ร้องจับจังหวะได้นักเรียนก็เล่นได้ แต่เพลงนี้คุ้นหูกันดีอยู่แล้วอีกรอบนะครับอ่าซูมเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึง จดโน้ตเลยอีกอีกครั้งอีกครั้งขออีกสักครั้งเตรียมตัว one two three four ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอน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 ไป ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเรโดลาโดโดซอนลาโด โดลาโดโดซอนลาโด ซอนลาซอนมี เร โด โอเคนะ คงตามกันทันแล้ว เพราะส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงช้างกันได้ ได้อยู่แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูนิ้วมือ เราไปฝึกกันเดี๋ยวครูจะอธิบายช้าๆให้ฟัง โอเคนะครับอ่าไปดูระบบนิ้วมือกันโอเคนะครับ หนึ่งสองสามไป ครับเอาเดี๋ยวไปดู การวางนิ้วมือ นะครับเดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็เดี๋ยวลองโน้ตช้าๆมองเห็นนะอ่าเดี๋ยวนี้ขยับขยับนิดนึง อ่าเดี๋ยว เอาซอนลา เราโดใช่ไหมโดเนี่ยนะโดเรมี พอนี่ทีนี่ลานี่ซอนอ่าคราวนี้การวาง นิ้วมือเดี๋ยวช้าๆเดี๋ยวกูวางอ่า วางเหมือนเดิมซอนอ่าเริ่มจากซอนใช่ไหมอ่าช้าๆ อ่าพร้อมอย่างเดี๋ยวดูดูดู อธิบาย อ่านะครับถ้าเกิดโน้ตที่มีจุดใช่ไหมนักเรียนก็มาเล่นตรงนี้อ่าจุดข้างล่างก็มาเล่นเสียงต่ำลานี่ลา นี่ซอน โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะร้องโน้ต ช้าๆให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ มีเสียงรบกวนนิดหน่อย ขออภัยด้วย นะครับอ่ะมาช้าๆเตรียมตัวอ่าเดี๋ยวดู เริ่ม เริ่มจาก อ่าโน้ตท่อนแรกซอนใช่ไหมอ่า เดี๋ยวครูลองโน้ต กดแค่ไปเลยแล้วก็ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ใช้ลมยาวๆซอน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  ซอนมี เรมีซอนโดลมลมยาวๆโอเคนะอ่าเข้าใจตรงนี้ต่อไป เห็นนะเห็นนะซูมใกล้ๆซอนมี วางมือดีๆเดี๋ยว ซอนมี เลมีโด เล อ่าย้ายนี้มาโด ลาโดโด ซอนลาโด นิ้วสามโด ลาโด โด กลางนิ้วโป้งไปซอนลาโด พอไป เสียงสูง ซอน ลาซอนมี เล โด นี่ช้าๆเราต้องแม่นอ่าพอมาเงี้ยเราสลับนิ้วระหว่างก้อยกับนิ้วนางซอนกับลา เพื่อความคล่องตัว ฮะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ตามทันนะช้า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 ๆอ่า เดี๋ยวเริ่ม ซอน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 หายใจ ซอนมี เลมีซอนโด ไป ซอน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  ซอนมี เลมีซอนโด ซอนมีเลมีโด เล เอามานี่โด ลาโดโดกลางนิ้วไปซอนลาโด กลับมาที่เดิมโด ลาโดโด ซอนลาโดไป นิ้วนางซอนลาซอนมี เล โด อ่า เข้าใจไหมตามทันไหมอีกรอบอีกรอบ อ่าอีกรอบเพื่อความเพื่อความเข้าใจ เห็นนะเอาช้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 า เตรียมตัว ซอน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  หายใจซอนมี เลมีซอนโด ไป ซอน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 ตามจังหวะเลยซอนมี เลมี ซอนโด ซอนมีเลมีโดเล โด ลาโดโด กลางนิ้วซอนลา โด แล้วก็โด ลาโดโดซอนลาโดไปซอนลาซอนมี เล โด เห็นนะเห็นนะ ลองเล่นดู มันจะมีช่วงนะใช้นิ้ว สลับกันเพื่อความเพื่อนิ้วจะได้คล่องตัว อันนี้ลองลองดูช้าๆลองเคลื่อนนิ้วตามที่ครูทำลองฝึกดูครับ ยังไม่ได้ไม่เป็นไรช้าๆก่อน นิ้วมันจะคล่องไงเวลาขยับเวลาขยับนิ้ว เพลงนี้มันค่อนข้างเร็วนะแต่เราเล่นช้าๆก่อน จับจังหวะให้ได้เดี๋ยวไปดูครูสาธิตการเล่น วิธีการเล่นอีกทีแล้วก็นักเรียนลองขยับนิ้วตาม โอเคไหมอ่ะไปดูพร้อมๆกันพร้อมยังอ่ะเตรียมตัวหนึ่ง สองสามไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในบทเพลงช้าง ซึ่งรู้จักกันดีเดี๋ยวมาดูโน้ตแล้วก็ นิ้วมือกันไม่ยากครับเพลงนี้ลองฝึกกันฝึกเสียงต่ำกับเสียงสูงสลับกัน ซอนกับลาหลักๆอ่าเดี๋ยวดูนิ้วมือนะครับเดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆและเป็นการฝึกลมด้วยในกรณีที่โน้ตซ้ำกัน หลายๆโน้ต ใช้ลมเป็นจังหวะอ่าดูนะครับอ่าที่จะนับช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอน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  ซอนมีเรมีซอนโด ซอนมีเรมีโดเลโดลาโดโดซอนลาโด โดลาโดโดซอนลาโด ซอนลาซอนมี เลโด สังเกตการวางนิ้วมือดีๆซอนลาเสียงต่ำ อ่าช่วงไหน นะครับลองฝึกเล่นกันดูนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ พบกันใหม่นะครับในบทเพลงต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ครับไปชมเรียบร้อย ไปฝึกตามกันนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ทุกคนไม่น่ามีปัญหานะครับเพลงนี้ ร้องโน้ตได้จบเลยเพลงน่าจะ เรียกว่าชินกับทำนองเพลงกันดีอยู่แล้วสำหรับเพลงนี้ช้างนี่ ร้องมาตั้งแต่อนุบาล นะครับส่วนใหญ่ หวังว่าคงจะเล่นได้คล่องแล้วก็ถ้าเกิดทำตามนิ้วมือที่ครูสาธิตการเล่นแล้วก็ อธิบายไว้แล้วนี่ นักเรียนก็จะสามารถเล่นได้คล่องตัวมากขึ้นเลย โดยเฉพาะในการเล่นเพลงที่ค่อนข้างเร็วขึ้น นิ้วมันจะขยับ ไหลลื่น ลองฝึกดูครับ ขอให้ฝึกกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็พบกันใหม่ นะครับในบทเพลง ต่อๆไปอีกเยอะมีเดี๋ยวครูจะค่อยๆป้อนมา ขอให้เล่นกันได้และมีความสุข นะครับสุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ